สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวทิตยาอาริยากุล
ดิฉันชื่อนางสาวปุณพิชจันทเศรษโถ
ดิฉันนางสาวนยานินพุทธเสน
ดิฉันนางสาวพิชยาตินำพลัง
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอวิธีการทำเมี่ยงคำกลีบบัวหลวงค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ
อย่างแรกนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของเครื่องเมี่ยงคำกันค่ะ จะมีมะนาว หอมแดง ขิงหั่นเต๋า และพริกขี้หนูซอยค่ะ จากนั้นซอยมะพร้าวตั้งไฟอ่อนแล้วนำไปคั่วนะคะ คั่วจนสีเหลืองน่ารับประทานค่ะ เมื่อเตรียมเสร็จนำเครื่องเคียงจัดเรียงให้สวยงาม นอกจากนั้นจะมีถั่วลิสงคั่วแล้วก็กุ้งแห้งคั่วด้วยค่ะ ในส่วนของน้ำเมี่ยงคำนะคะ เราจะนำถั่วลิสงคั่วไปตำค่ะ อย่างต่อไปนำกะปิไปจี่กับกระทะหรือไปย่างก็ได้นะคะ จี่เพื่อให้กะปิมีกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นนำตะไคร้ซอย ข่าซอย และหอมแดง นำไปคั่วในกระทะด้วยไฟอ่อนค่ะ นำไปตำกับกะปิ เมื่อเตรียมเสร็จ เราจะนำน้ำตาลมะพร้าวและ
น้ำปลา
มาละลายให้เข้ากัน เคี่ยวจนน้ำเมี่ยงเริ่มใส และเหนียวเล็กน้อย จากนั้นใส่เครื่องที่เราตำลงไปตามด้วยมะพร้าวคั่วและถั่วลิสงตำค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากับน้ำราดเมี่ยง เป็นอันเสร็จ